เจาะใจสนับสนุนพลังคนสร้างสรรค์โลกกับ 50 ปี Chevron ประเทศไทย ขอบคุณพี่ดูนะครับ แล้วก็สวัสดีคุณผู้ชมรายการเจาะใจทุกท่านด้วยนะครับ ในตอนนี้ผมกำลังอยู่ในงานแถลงข่าวของโครงการ Power of Human Energy หรือว่าพลังคนสร้างสรรค์โลกนั่นเองครับ ซึ่งเป็นโครงการที่ทางบริษัท Chevron ประเทศไทยสำรวจและผลิตจำกัดได้ร่วมมือกับทางรายการเจาะใจจัดโครงการนี้ขึ้นมานะครับ เนื่องในโอกาสเฉลิมฉลองครบรอบ 50 ปีของบริษัท Chevron ประเทศไทย โดยที่ให้คุณผู้ชมหรือว่าคนทั่วไปที่มีความสนใจในเรื่องของการถ่ายภาพเนี่ยนะครับ ส่งภาพอะไรก็ได้ที่อยู่ในหัวข้อพลังคนสร้างสรรค์โลกส่งกันเข้ามาครับ จะเป็นภาพแนวไหนก็ได้ แต่ขอแต่เพียงอย่างเดียวว่าภาพเหล่านั้นนั้นเมื่อได้ชมเกิดแรงบันดาลใจไปสร้างสรรค์สิ่งดีๆ ให้กับโลกต่อไปในอนาคตนะครับ และบรรยากาศงานในวันนี้ครับได้รับการตอบรับอย่างดี มีทั้งศิลปินพิธีกรนักแสดงและก็ช่างภาพมืออาชีพมาร่วมงานด้วยนะครับ โครงการ Power of Human Energy หรือว่าพลังคนสร้างสรรค์โลกนั้นได้รับเกียรติจากคุณไพโรจน์กวียนันท์ประธานกรรมการบริหารบริษัท Chevron ประเทศไทยสำรวจและผลิตจำกัด และก็คุณวัชระแวววุฒินันท์ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท JSL Global Media จำกัด และคุณสุวัฒน์อัศวะชัยชาญบรรณาธิการบริหารนิตยสารสารคดี ผู้บริหารจาก 3 องค์กรยักษ์ใหญ่ที่ผนึกกำลังดำเนินโครงการ มาร่วมกันแถลงรายละเอียดของโครงการนี้กันด้วยครับ คุณผู้ชมครับ และตอนนี้ผมก็อยู่กับคุณไพโรจน์แล้วนะครับ ได้เจอคุณไพโรจน์ทั้งทีต้องถามหน่อยละครับ ว่าที่มาที่ไปของโครงการนี้มันเกิดขึ้นได้ยังไงนะครับ
คือทางบริษัท Chevron ประเทศไทยสำรวจและผลิตเนี่ยก็เข้ามาดำเนินธุรกิจในประเทศไทยเนี่ยก็ครบ
ครับ
50 ปี เราเชื่อมั่นว่าพลังของคนเนี่ยเป็นพลังที่ยิ่งใหญ่ที่สุดนะฮะซึ่งเราจะต้องเริ่มจากจุดเล็กๆ จุดหนึ่งก็คือคนแต่ละคน เพื่อแสดงให้เห็นว่าแรงบันดาลใจเล็กๆ จากจุดหนึ่งของคนคนหนึ่งเนี่ยสามารถจะก่อให้เกิดพลังมากน้อยเพียงใด
งานที่จัดขึ้นในวันนี้รายละเอียดของงานเป็นยังไงบ้างครับ
เราก็จะมีการเปิดให้ช่างภาพหรือว่าคนทั่วๆไปเนี่ยทั่วประเทศนะส่งภาพเข้ามาประกวดภาพที่แสดงถึงแรงบันดาลใจนะฮะที่จะทำให้เกิดการสร้างสรรค์สังคมที่ดีขึ้น ผู้ชนะก็จะได้รับเงินรางวัล 100,000 บาท แต่ที่พิเศษไปกว่านั้นสำหรับโครงการนี้ก็คือว่าทาง Chevron เองเนี่ยมีความตั้งใจที่จะเพิ่มพลังให้กับผู้ที่ชนะเนี่ยเราจะมีเงินสนับสนุนเพิ่มเติมให้อีก 100,000 บาท
100,000 บาทเลยทีเดียว
ผู้ชนะเนี่ยสามารถเอาเงินเนี่ยไปมอบให้กับมูลนิธิหรือองค์กรการกุศลใด ๆ ก็ได้
โอ้น่าสนใจมากฮะ ก็ได้รู้จากปากของคุณไพโรจน์เองแล้ว คุณผู้ชมหลาย ๆ ท่านน่าจะเข้าใจมากยิ่งขึ้นถึงที่มาที่ไปของโครงการนี้นะครับ ขอบคุณคุณไพโรจน์ด้วยนะครับ
ครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ คุณผู้ชมครับ ผมว่าโครงการนี้ที่ชื่อว่า Power of Human Energy พลังคนสร้างสรรค์โลก ด้วยการนำหนึ่งภาพถ่ายนั้นมาสร้างให้เกิดหลายล้านแรงบันดาลใจด้วยกัน เป็นการเฉลิมฉลองให้ทุกหัวใจ เพราะเราเชื่อมั่นในพลังของคนทุกคนเนี่ยนะครับ น่าจะเป็นโครงการที่เก็บความรู้สึกดีๆ เพื่อที่จะส่งต่อให้กับคุณผู้ชมที่มีโอกาสได้เห็นภาพเหล่านี้ต่อไปในอนาคต อีกหลายต่อหลายคนด้วยกันที่ได้รับความรู้สึกดีๆ แบบนี้ และได้กลับมาทำสิ่งดีๆ ให้กับตัวเองสังคมและก็ประเทศชาติรวมถึงโลกของเรากันครับ ขอเชิญร่วมส่งประกวดภาพถ่ายชิงเงินรางวัลกว่า 200,000 บาทในหัวข้อพลังคนสร้างสรรค์โลก ได้ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 20 สิงหาคมนี้ สามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมที่ www.jojai1991.com ครับ